สนับสนุนโดย AIS
เมื่อสักครู่เราพูดถึงเหตุการณ์ที่น่าเป็นห่วงเป็นใยว่าถ้า IS หรือ ISIS หรือ Islam State กลุ่มก่อการร้ายไปชักชวนวัยรุ่นของมาเลเซียของสิงคโปร์อินโดนีเซียแล้วก็กลับมา ก่อเหตุร้ายใน แถบนี้เนี่ย มีคนเริ่มตั้งข้อสังเกตและข่าวกรองก็บอกว่า มาเลเซียก็พยายามจะบอกกับไทยว่าต้องระวังว่าที่ถูกฝึกมาจากตะวันออกกลางอิรักหรือซีเรียเนี่ยอาจจะข้ามมาชายแดนทางใต้ของไทยก็ได้คุณธัญชนกการเจรจาระหว่างนายกไทยกับมาเลเซียสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ทางการไม่มีเรื่องของ IS แต่ว่า ผมเชื่อว่า เรื่องนี้มีการแลกเปลี่ยนข่าวกรองกันทีเนื้อของการไปพบปะก็น่าสนใจครับว่าจะดับไฟใต้อย่างไรขั้นตอนจากนี้ไปเป็นอย่างไรครับ
ต้องบอกว่าก่อนในวันที่นายกนะคะ1 ธันวาคมคือนายกเดินทางไปมาเลเซียแบบเช้าเย็นกลับเพื่อหารือกับผู้นำของมาเลเซียแต่ว่าวันนั้นวันเดินทางเนี่ยต้องบอกในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นเช่นเดียวกันแล้วก็มีการนำป้ายผ้าต่างๆมาติด
ครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราพอเดินทางไปถึงมาเลเซียแล้วนะคะไปพูดคุยหารือประเด็นต่างๆเราสนใจกับประเด็นหลักไฟใต้มากแต่สื่อต่างๆหรือการที่ทางโฆษกของนายกรัฐมนตรีเองจะมาพูดเรื่องนี้เนี่ยเรากลับหาศึกษาพูดถึงเรื่องนี้ได้ค่อนข้างน้อยมากๆ
ครับ ข้อมูลน้อยมากนะครับคือเหมือนกับว่าไทยเนี่ยมองว่ามาเลเซียเป็นแค่ facilitator คือเป็นผู้อำนวยความสะดวกเท่านั้น ไม่ได้ต้องการยกระดับขึ้นไปเป็น negotiator หรือว่าเป็น mediator คือเป็นคนที่ช่วยไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ไม่เหมือนกับบทบาทของไทยที่ช่วยมาเลเซียเมื่อ 25 ปีก่อนเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะครบ 25 ปีที่เรียกว่าหาดใหญ่ Peace Agreement ซึ่งไป เกิดขึ้นที่หาดใหญ่นะ
ค่ะ
โรงแรมลีการ์เด้น
อืม
ซึ่งเป็นบทบาทที่สลับกันเลยตอนนั้นเนี่ยมาเลเซียมีปัญหากับพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ที่ มี กองกำลังสู้รบซึ่งหลบเข้ามาทางใต้ของไทยเช่นเบตงยะลาแถวนั้นเป็นต้น ไทยก็ทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยเลยนะไม่ใช่เป็น
ค่ะ
facilitator
อืม
ไทยก็ไปเจรจารับกับทั้งทางด้านรัฐบาลมาเลเซียและกลุ่ม ของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาที่นำโดยจินเป่ง เจรจากันเกือบ10 รอบไม่เป็นทางการจนตกลงกันได้ ก็มาลงนาม สันติภาพ ที่หาดใหญ่ และไปเจรจาที่ภูเก็ตด้วย 2 ธันวาคืองานใหญ่เลยครับที่โรงแรมลีการ์เด้นเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีห้องสันติภาพ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นห้องที่ลงนามเมื่อ 25 ปีก่อน ฉะนั้นผมก็อยากจะเปรียบเทียบให้ดูว่าตอนนั้นไทยทำหน้าที่เหมือนกับที่มาเลเซียต้องการทำปัจจุบันแต่ไทยเราไม่ได้ต้องการให้มาเลเซียยกฐานะขึ้นมาเป็นถึงขั้นเป็น negotiator
เพราะว่าในสิ่งที่ต่างๆ มุมมองต่างๆ ที่ไทยได้แถลงออกมานะคะ ดูเหมือนจะพูดลักษณะที่บอกเลยว่าเน้นให้มาเลเซียเป็นฝ่ายประสานงาน
อืม
การเดินทางของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในครั้งนี้ในการพบกับผู้นำมาเลเซีย ก็เพื่อไปแนะนำตัว แล้วก็แนะนำว่าต่อไปเรื่องของปัญหาชายแดนใต้ใคร
ครับครับ
จะเป็นผู้ดูแล
อือฮึ
ด้านข้อตกลงแผนการเจรจาดับไฟใต้ค่ะ ก็มีออกมาเป็นลักษณะ 3 แนวทางนะคะ
ครับ
คือการพูดคุยกับกลุ่มต่างๆ
ทุกกลุ่มนะ
ทุกกลุ่มค่ะ
คือเน้นที่ผ่านมานี่อาจจะมีแค่ BRN ที่มาเจรจา
อืม
และเป็นการเจรจา ประเภทที่เปิดเผย มีการบอกสถานที่ มีการถ่ายรูป และมีการโพสต์ข้อความขึ้น YouTube ก่อนการเจรจาจริง
ค่ะ
อย่างนี้ไม่สำเร็จแน่
อืม
เพราะว่าบรรยากาศของความไว้เนื้อเชื่อใจกันไม่มี ที่ตกลงกันระหว่างนายกนาจิบราซักกับนายกไทยเนี่ยก็คือต้องมี confidence building ก็ต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างรัฐบาลไทยกับกลุ่มต่างๆ ฉะนั้นตกลงกันว่าเอาคราวหน้าเนี่ยต้องมี BRN ด้วยพูโลด้วยเบอร์ซาตูด้วย คือทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้องไม่ฉะนั้นกลุ่มนี้เจรจา BRN เจรจาแต่ภาคพื้นดินที่ปฏิบัติการอยู่เขาไม่ได้เชื่อ หรือไว้วางใจคนกลุ่มนี้ ซึ่งอายุก็มากแล้วอาจจะ
แต่เพียงกลุ่มเดียว
ใช่ครับ ฉะนั้นนี่คือข้อตกลงสองฝ่ายระหว่างไทยกับมาเลเซียก่อนว่าเอาอย่างนี้นะ
ค่ะ
จะต้องมีการสองคือว่าต้องไม่ได้บอกว่าเมื่อไรอย่างไร เพราะว่า once มี deadline เนี่ยทันทีที่มีเงื่อนไขเส้นตายเนี่ย แน่นอนต่างฝ่ายต่างก็จะ ไม่ยอมเจรจา
แล้วก็จะกลับมาสู่จุดเดิมที่ว่าจะมีคลิปของแต่ละฝ่ายในการออกมาตอบโต้กันในทางอินเทอร์เน็ต
ใช่ อืม
มากกว่ามันคงอาจจะต้องแตกต่างกว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่าสื่อโซเชียลต่างๆ
อืม ใช่
กับการก่อการร้ายปัจจุบันนี้เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทสำคัญ
ใช่แต่ก่อนนี้นะ
ในการสร้างสื่อสร้างพื้นที่ของตัวเอง
ใช่แต่ก่อนนี้ไม่มีอีเมลไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะการจะเอาสารจากฝ่ายนี้ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะผมเป็นคนกลางสมมติเนี่ยผมต้องคุยกับเขาก่อนแล้วบอกคุณเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนะกว่าจะเขียนเสร็จ7-8 วัน10 วันเสร็จแล้วผมก็ต้องเอาแล้วผมต้องนัดคุณเนี่ยนะบอกเนี่ยผมจะมาหานะก็ต้องนัดกันอีกกี่วันไม่รู้อีก2-3 อาทิตย์มา
ค่ะ
กว่าจะมาเจอคุณเสร็จคุณก็นั่งอ่านอ่านเสร็จแล้วคุณบอกแล้วคุณไปอ่านก่อน2 อาทิตย์แล้วคุณก็ตอบมาแล้วกันนะแล้วผมว่าเมื่อไหร่พร้อมมานะผมก็นั่งรอฝ่ายนี้ก็ถามเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกว่ารอทางนี้อยู่ เป็นเดือนเป็นปีแต่ทุกวันนี้เหรอขึ้น YouTube ไปเลย
คือบางทีแค่เป็นคลิป 5 6 7 นาทีก็กลายมาเป็นกระแสสังคมกระแสบนโลกของเราได้นะคะนี่
ใช่ ใช่
ก็พูดถึงการเติบโตของอิทธิพลของกลุ่ม IS เหมือนกันแล้วก็การปลุกระดมหัวรุนแรง
อืม
มันก็เลยย้อนมาถึงเหตุการณ์ในภาคใต้ของบ้านเรา
อืมนี่ก็คือผมเชื่อว่า
มันจะทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นไหม
ใช่ผมเชื่อว่าราซักเนี่ยได้ บอกกับท่านนายกไทยนะว่าประเด็นสมุดปกขาวของเขาอ่ะที่ยื่นต่อรัฐสภานี่เอ่ยถึงเรื่องนี้นะเอ่ยถึงว่าการเติบโตอิทธิพลของกลุ่ม IS เนี่ยมันไปสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ปลุกระดมให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่มีหัวรุนแรงร่วมสงครามศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อ้างว่าเป็นข้อบังคับของศาสนาแต่ว่า ทางไทยเราเนี่ยยังไม่ต้องการ ดึงเรื่อง IS มายุ่งกับเรื่อง
ค่ะ
BRN หรือว่าเรื่องปูโรในไทย
เหมือนเรายังไม่กล้าที่จะนำสองเรื่องนี้มาผูกกันมากกว่าเพราะว่าการไปเยือน
อืม
มาเลเซียของนายกครั้งนี้นะคะเรียกว่าสื่อต่างๆหรือว่าตามที่แหล่งข่าวจากของรัฐบาลแถลงออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าเราไม่เห็นคำว่าพูดถึงกลุ่มก่อการร้าย IS ซึ่งเป็นปัญหาที่ในอาเซียนในการประชุมอาเซียนซัมมิตครั้งที่ผ่านมา
อืม มีการพูดถึง
มีการพูดถึงว่าทางอาเซียนเองก็ต้องร่วมกันต่อต้านภัยก่อการร้ายเหล่านี้นะคะ
อืม อืม
แต่ในครั้งนี้นี่เราไม่ได้เห็นการพูดถึงแต่ว่าเน้นเรื่องของปัญหาภายในแล้วก็จะมาในมุมเรื่องของการค้าชายแดนเขตเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็ไทยพร้อมที่จะเป็นผู้สนับสนุนในการที่มาเลเซียนั้นจะเป็นประธานคณะของประชาคมอาเซียนในปีหน้าที่จะเป็นประธานการจัดงานประชุมด้วย
อืม ครับ อืม ครับเพราะว่าทางด้านไทยเนี่ยพยายามจะให้เป็นเรื่องภายใน ถึงแม้จะมีการเจรจาก็ยังถือว่าเป็นเรื่องภายใน ก็ยอมให้มาเลเซียเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นผู้อำนวยความสะดวกเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าโอเค ถ้าหากช่วยได้เราก็พร้อมแต่ไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นอาเซียน ไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นมีองค์กรระหว่างประเทศมาเกี่ยวข้อง การที่จะมีก้าวต่อไปการเจรจารอบต่อไปจึงสำคัญทางไทยเราตั้งแต่คสช.เข้ามาก็มีการจัดใหม่
ค่ะ
ก็คือมีการจัดทั้งระดับชาติคณะกรรมการระดับชาติแล้วก็คณะกรรมการระดับท้องถิ่น ซึ่งเขาบอกสำคัญมากเพราะท้องถิ่นเนี่ยหมายถึงว่าจะต้องพยายามให้เกิดความสงบขึ้นก่อนหนึ่งในสามเงื่อนไขที่นายกมาเลเซียกับนายกไทยได้ตกลงกันก็คือว่า เงื่อนไขสำคัญที่จะมีการเจรจารอบใหม่เนี่ย ความรุนแรงต้องเบาบางลงซะก่อน
ค่ะ
ต้องถึงขั้นที่ว่าต้องหยุด สู้รบกันก่อนแล้วถึงจะเกิดขึ้นได้การเจรจาแต่ไม่ง่ายเพราะว่ากลุ่มไหนก็ไม่รู้
อืม
ที่ปฏิบัติการอยู่วันต่อวันเนี่ย
ค่ะ
คราวที่แล้วการเจรจาทุกครั้งที่เกิดความรุนแรงเนี่ยกลุ่ม BRN ที่มาเจรจาตัวแทนที่มาเจรจาเนี่ยจะบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ากลุ่มไหนทำเราได้ส่งสัญญาณไปให้กับกลุ่มต่างๆแล้วว่าควรที่จะแสดงความจริงใจด้วยการหยุดความรุนแรงไว้ชั่วคราวแต่ก็ไม่เกิดฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย
อืม
ทั้งไทยและมาเลเซียก็เห็นพ้องต้องกันว่าเงื่อนไขหลักของการที่จะมีความเชื่อกันเจรจากันโดยการเปิดใจพูดกันเนี่ย มันต้องเริ่มต้นด้วยการว่าไม่ฆ่าฟันกันก่อน ฉะนั้นผมเชื่อว่าเนี่ย3ข้อเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญของการที่จะดับไฟใต้ได้หรือไม่
ก็ต้องบอกว่าการดับไฟใต้ในครั้งนี้กับการเดินทางของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้นะคะถูกจับตามองมากๆเลยทุกฝ่ายเนี่ยก็หวังอยากให้เกิดสันติสุขภายในชายแดนใต้เรียกว่าปัญหาชายแดนใต้ที่เกิดขึ้น เริ่มนับศูนย์นับหนึ่งกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกับการแนะนำตัวของผู้นำระดับทั้งสองประเทศ
ครับ
รวมถึงทหารเองใครจะเป็นคนที่เป็นผู้เจรจาเป็นผู้ดูแลกับปัญหาเหล่านี้ที่มันคงเกิดในไทยมาเป็นเวลากว่า10 ปีแล้ว
ก็มีการแนะนำตัวพลเอกอักษราใช่ไหมครับว่าเนี่ยจะเป็นผู้ที่มา
ค่ะ
เป็นหัวหน้าในการเจรจาซึ่งจริงๆอย่างที่คุณธัญชนกบอกเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องขออนุมัติจากมาเลเซียนะว่าใครจะเป็นหัวหน้าทีม
อืม ค่ะ
เพียงแต่ให้รู้จักเอาไว้เพราะว่าจะได้เข้าใจและจะได้ไม่มีข้อสงสัยว่าหัวหน้าฝ่ายไทยเนี่ย มีประวัติอย่างไร มีความเข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้อย่างไร แต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นก้าวใหม่อีกก้าวหนึ่ง และสามารถจะก้าวไปข้างหน้าได้หรือไม่เนี่ยไม่ใช่ง่ายนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังยอมรับเลยนะครับว่าคงจะคิดว่ามันจะเกิดชั่วข้ามคืนไม่ได้หรอก
ค่ะ อืม
เพราะปัญหานี้มีมายาวนาน การเจรจารอบใหม่จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง มีการสร้างเงื่อนไขชัดเจนมาเลเซียช่วยในฐานะเป็นผู้อำนวยความสะดวก ก็คือจัดสถานที่ ให้ทั้งสองฝ่าย มีความสบายๆรู้สึกเป็นกันเอง ชงกาแฟเสร็จจัดให้เสร็จก็ ออกจากห้อง แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวแทนมาเลเซียก็นั่งอยู่ในห้องประชุมด้วยนะครับแต่ว่าไม่พูดไม่แสดงความคิดเห็นอย่างไร
ค่ะ อืม
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆผมก็เชื่อว่าก็ต้องคุยกันแหละว่ามาเลเซียกับไทยเนี่ยทิศทางเป็นอย่างนี้นะการเจรจาอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ย ก็อาจจะต้องไกล่เกลี่ยอย่างไม่เป็นทางการนะมิฉะนั้นคำว่า facilitator อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถจะช่วยอะไรได้มาก
จะเป็นเหมือนกรณีที่เกิดระหว่างไทยช่วยในการเป็นตัวกลางในแกนนำในการประสานการเจรจาแบบที่เกิดขึ้นกับการเจรจาของหาดใหญ่เมื่อ 25 ปีที่แล้วมาเลเซียจะมาทำบทบาทแบบไทยในแบบนั้นเป็นไปได้บ้างไหมคุณ Suthichai
ทางไทยยังไม่อยากจะยกระดับขนาดนั้นยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีอะไรชัดเจนว่าทางฝ่าย BRN ทางฝ่ายพูโลเนี่ยบอกกับทางมาเลเซียว่า เอาละเงื่อนไขเราเป็น 1 2 3 4 อย่างนี้เลยนะ เราเนี่ยไม่อยากไปเสนอตรงกับการเจรจาทางฝ่ายไทย
ค่ะ
ไหนคุณลองเอาเรื่องนี้ไปคุยได้ไหมอย่างไม่เป็นทางการ
อืม
นั่นแหละบทบาทของไทยขณะนั้น 25 ปีก่อนเป็นเช่นนี้ก็คือว่าเอาเงื่อนไขของฝ่ายจีนเปงของฝ่ายมาเล
ค่ะ
Communist Party of Malaya เนี่ยไปให้กับรัฐบาลของมาเลเซียบอกเนี่ยเขาบอกถ้าทางรัฐบาลทำ1 2 3เขาก็จะทำ1 2 3นะ อันนี้ยังไม่เกิดขึ้นของระหว่างไทยกับกลุ่ม ที่มีปัญหาทางภาคใต้ซึ่งผมหวังว่าคราวนี้นายกไทยกับมาเลเซียเจอกันเนี่ย น่าจะลงรายละเอียดชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งอาจจะนำไปสู่ จุดเริ่มต้นของการ ยุติ ไฟใต้ที่มีมานานนานเกินกว่าที่ควรจะเป็นแล้วครับเพราะว่าผู้เสียชีวิต และ เงินทองทรัพย์สินงบประมาณขวัญกำลังใจของคนไทยที่เสียไปมากมายเนี่ยควรจะได้เวลาที่ยุติแล้วครับ และอีกสักครู่กลับมาครับสัมภาษณ์ นักธุรกิจเจ้าของโฆษณาใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเซอร์มาร์ตินโซเรลคนนี้ไม่ธรรมดาคุณธัญชนก ยอดขายของกลุ่มบริษัทโฆษณากลุ่ม WPP เนี่ย 450,000 ล้านต่อปี พนักงาน 140,000 คน มีบริษัททั่วโลกอยู่
ค่ะ
120 ประเทศ มีออฟฟิศอยู่ 2,700 แห่ง และคนนี้เนี่ยเซอร์มาร์ตินโซเรลเนี่ยพูดอะไรเนี่ยเป็นข่าวหมดเลยนะครับที่อเมริกาที่อังกฤษเพราะว่าเขา ชอบพูดอะไรที่มันมีผลกระทบต่อวงการธุรกิจวงการโฆษณาดิจิทัลโซเชียลมีเดียเทคโนโลยี ผมถามเขาว่าคุณกลัว
ค่ะ
Google ยึดคุณไหมคุณกลัว Google ทำลายธุรกิจคุณหมดเลยไหม ก็บอกผมก็พยายามเป็นเพื่อนกับเขาผมเรียกเขาเป็น frenemy frenemy คือ friend บวก enemy คือด้านหนึ่งเป็นมิตรอีกด้านหนึ่งเป็นศัตรู ถามว่าแล้วกลางคืนนอนหลับไหม ยอมรับ บางทีก็นอนไม่หลับเพราะว่า ไม่รู้ตื่นขึ้นมาไอ้ Google มันจะทำอะไรเรา อีกสักครู่กลับมาสัมภาษณ์เซอร์มาร์ตินครับพลาดไม่ได้ครับ